หลวงพ่อเจ้าคะ ตอนนี้หนูพร้อมรับฟังเรื่องกสิณสีดำแล้วเจ้าค่ะ แม้มันจะฟังดูมืดมน แต่มันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น ใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกแล้วโยมวาสนา ธรรมชาติของมัญญตะกสิณหรือกสิณสีดำมิได้หมายถึงความชั่วร้าย แต่เป็นสีแห่งความนิ่ง และการเผชิญกับความว่างลึกที่ใจต้องฝึก มัญญตะกสิณหรือกสิณสีดำคืออะไร คำว่ามัญญตะ แปลว่าดำ ดำที่ว่าไม่ใช่ดำสกปรก แต่คือดำที่นิ่ง ลึก และมั่นคง เป็นเหมือนผืนราตรีที่ไม่มีแสงใดมาแทรก เป็นเวทีแห่งจิตอันแน่วแน่
แล้วหนูจะเพ่งอะไรเจ้าคะ ให้จิตเข้าสู่มัญญตะกสิณ
โยมใช้ผ้าดำสนิท กระดานดำ หรือวัตถุใดๆที่เป็นสีดำล้วน วางในที่สงบ แล้วเพ่งจ้องลงไปไม่กระพริบตา พร้อมภาวนาในใจว่า มัญญตะ มัญญตะ ยิ่งจิตอย่างลึกลงไปเท่าไหร่ ความกลัว ความฟุ้ง ความวักแวก จะค่อยๆหายไป เพราะจิตกำลังเผชิญความว่างดำอย่างตรงไปตรงมา อุปมาอุปไมยของมัญญตะกสิณ เหมือนท้องฟ้ายามเที่ยงคืนที่ไร้ดวงดาว ความมืดไม่ได้ซ่อนอะไร แต่มันรอให้ใจกล้าเผชิญ เหมือนห้องมืดที่ปิดตาไว้ แต่ภายในใจกลับสว่างขึ้นเรื่อยๆ เพราะแสงที่แท้คือปัญญา ไม่ใช่ดวงตา เหมือนเหรียญดำเก่าที่ผ่านการขัดเกลา จนเงางามในความเงียบ ความดำจึงกลายเป็นภาพสะท้อนจิตที่ซื่อตรงที่สุด เหมือนการหลับตาเพื่อมองเข้าไปในตนเอง มืดภายนอกแต่กลับมองเห็นสัจธรรมภายใน เหมือนการดำน้ำลึกลงไปใต้ผิวน้ำ จนเจอพื้นทะเลที่เงียบสนิท ไม่มีคลื่น ไม่มีแสง แต่มีความมั่นคงของใจ
ตอนแรกหนูกลัวความมืดนะเจ้าคะ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่ามันนิ่ง และลึกกว่าที่เคยเข้าใจเลยเจ้าค่ะ
ถูกแล้วโยมวาสนา ผู้ที่ฝึกมัญญตะกสิณได้ดี จะมีจิตแข็งแกร่งดังผาหิน ไม่หวั่นไหวต่ออำนาจของความกลัวหรือภาพลวงใดๆ มัญญตะกสิณเหมาะกับผู้ที่ต้องการทลายม่านอวิชชา พระจิตที่กล้าเผชิญความว่างลึกได้ จะไม่ตกใจแม้พบกับอนัตตา
เจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูอยากฝึกใจให้นิ่งแม้ในความมืด เพราะหนูอยากเข้าถึงความจริงแม้ในส่วนที่ไม่มีแสง
ดีแล้วโยม เมื่อเราเดินผ่านกสิณแห่งความมืดอย่างมั่นคง ใจจะรู้ว่า ธรรมชาติเดิมของจิตไม่เคยหวั่นไหว แม้ไร้แสงใด ๆ ตอนหน้า อากาสกสิณหรือกสิณอากาศ ฝึกใจให้กว้าง อย่างท้องฟ้าไร้ขอบเขต อากาศที่ว่างเปล่า จะกลายเป็นประตูสู่ความไม่ยึดมั่นทั้งปวง หากโยมวาสนาพร้อมเมื่อใด เราจะมองเข้าไปในความว่างด้วยกันนะ